ล่ำหลาย
ตั้งแต่กี่เกี่ยวมันคือปรับบอก นี่คืออะไร
มันเหมือนไหนมันยางไปแล้วเนี่ยมันผลมันหลดเด้ มันหายไปจักมันหาย คือก่อน
เนี่ยฝากผู้ใด
ฝากผู้ใด โอ้เดี๋ยวมันจอทะเบียนรถแล้วก็ได้มาส่ง ว่าได้ยังไงไปยังเวียนขาดยุคแปดปีก็ไปต่อเงินหมื่นหนึ่งก็ทอนมาสองร้อยเนาะ ฮะ บ่ได้จะไม่ใส่
พี่กายไปต่อก็ได้ แล้วก็จ้างก็ได้ มันจำหน้าได้เด้อ
โอ้ย อย่าปล่อยไว้โดนเด้อพะเนาะมันเสียหลายพะเนาะ
มันจำหน้าได้
จนนั้นคือบ่ต่อจากสามปีสี่ปีคนนึงคุยกันมาต่อนี่คือบ่ได้พะเนาะ
เขาให้ต่อปีชนปี
เออ บัตรขาดแล้วเอาหมดทุกปี
เราเข้าซอยใด
มันไปเข้าใจไปพุ่นเลยเนาะ
ขึ้นข้างบนเลยก็ได้ปะ
คอยเราไปหอด สาเขียวเราออกสายมือไปเลยหาอ่อมมือ
ไปซ้ายมือ
เออเฮ็ดอยู่โซนสูงสิหลายเลย
อืม
เนี่ยโยมมันอยู่รอวัด
นะ
แต่ว่าคนบ่ คนบ่ส่ำหลายเดะนี่เนาะ
บ่
รถบ่ทันมาหลาย
โอ้ยก็จีว่า
อืม
เงินข้างนอกข้างใน
บ่ไปหอดสายเขียวออกสายมือไปเลยหม้องเขาลาดยางไป
อืม
มันสิมีกำแพงกั้นด้านซ้ายมือ
อืม
ต้องหาไปสิเลย
เราหาไปทางซ้ายแม่นบ่
เออ หาไปข้างกำแพงน่ะขึ้นไปเลย
ไปไสเจ้าก็อย่าสปาตุข้อยถิ้มเด้อไปนำกัน
มันไปหลายทาง เขาบ่ได้เปิดนำสิ
ไปเฮิบอะไรมันก็ต้อง ยาก ไอ้พวกกันไม้น้ำขึ้นอันนั้นมีเขาต้องเลย
มันเอาบันไดมาห้อย
เข้ากำแพง
บางที่เขาก็เอาบันได
บันไดใส่รถมา
เอาเก้าอี้มาพร้อม
อันนี้ อันนี้ซอยสองกันไฟ กันไฟนอกซอยสอง
ดีใจมันเคยมาลงหัวเข้าไปทาง
หากินยากซะเหลือเกินเราเนาะ
คนห้อง
เป็นหยัง ข้อยเห็น เป็นหยังเท่านาง อ๋อ
เรื่องกับเบิ่งท่าเบิ่งเงี้ยน่ะ มันสิกมือแรงใช่ว่า
<laughs> สิกมื้อแลงนี่ล่ะติ
ก็เฮ็ดบ่ทันออกไปดี มันก็เคลียร์กันเลย ปกติเขาเคลียร์ออก
โอ้ยเรื่องกันทำว่าแม่มันเกิดมันก็ขึ้นกับท้อง
อืม เป็นหม้อ มาเนาะ อยากได้รถหลายๆคนหลายๆเข้ามามิดจีรีเนาะ
อืม
สิบ่พอกัน
อืม นี่คือว่าคนบ่หลายนี่
บ่หลายรถก็บ่หลาย ซุเที่ยเราไปจอดซุไกลไกลพู้นเดะ
พูดแล้ว
อืม
เผลอๆเขาบ่ได้ ก็ยังพากันได้อยู่ดอก
ก็ยังพากันได้ไปกินอยู่
พอได้กินอยู่ดอก
เขาเจ้าสิไปหน้าอำเภอพู้นหลาย
คนไป
ป่าเขาน้อยเด้อจ้ะ รกคักเป็นตาหน่าย แต่ว่าเห็ดก็บ่ทันออกเด้อจ้ะเด้อ เห็ดยังบ่ทันออกอยู่ ก็ได้ ได้บ่หลายจ้ะ ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้ยังบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ ป่าเห็ด เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดรกบ่พี่น้อง รกเด้อจ้ะนี่รก สิพาเบิ่ง ป่าเห็ดนี่ ก็ว่าพากันมาเลาะเบิ่งซื่อๆจ้ะ หามันเผื่อมันฟลุกเนาะจ้ะเนาะ มัน ทางพี่ เผื่อมันฟลุกเนาะจ้ะเนาะ บ่ฟลุกก็แล้วไป มีแต่ป่า มีแต่ป่าบ่มีเห็ด เฒ่ายายนั่นก็บ่ได้เห็ด โอ้ เป็นตามีแรงแท้เนาะหั้นนี่ <laughs> ยืงเห็ด มีแต่ป่า มีแต่ป่าไม่มีเห็ดเลย เห็ดบ่ทันออกก็พากันมา อยู่ทางพี่
บ่
พ่อใหญ่เฒ่าก็ตอบเลานะติ อื้อ ฮอยเขาเจ้าเคลียร์อยู่นี่ แต่มันเฒ่าๆนี่ ดอกที่ ดอกที่มันเฒ่าแล้ว ดอกที่มันชราภาพแล้ว มีแต่ผู้สูงวัย <laughs> เห็ดมีแต่ผู้สูงวัย บายก็บ่ได้เปื่อยหมด <laughs>
เนี่ยกับคนเจ็บ
เหมือนคนเก็บเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บายก็บ่ได้ใจมีแต่ผู้สูงวัยเห็ดเพิ่น ยายวินก็อยู่ทางนี้ล่ะ
เห็นนางกวกบ่
เห็นนางปวกบ่
เดี๋ยวจะนั่งเช็ค
เห็นแต่นางเพกละเต็มป่าเป็นพืชอยู่นี่
ปวกไม่เห็นกระนางเค้ก
อืม สิบบ้านซาหาบ้านลือว่าเห็ดออกหลายคัก มาแล้วก็หลายอีหลีจ้ะพี่น้องหลายคักหลายป่าใหม่เนาะจ้ะหลายป่าใหม่เห็ดบ่ทันออกเลย ออกก็ออกห่างๆเห็ดหยังล่ะแม่ใหญ่ตุ๋ยมันเห็ดกินได้บ่กินได้แต่ว่าเขาเจ้าเหยียบมัน
นี่มันหลุดตาเขา
เอาขึ้นไปแม่มันซื้อนี่ละลงไปเลยก็หกซื่อๆเนาะ นี่เราจะบรรยากาศป่าเห็ดแล้วจะเป็นแบบสี่ละพี่น้องหกคักเด้อจ้ะหกคัก คันหกคันเห็ดออกก็บ่ย้านเด้ถ้าหกคันเห็ดบ่ออกก็ย้านเด้อจ้ะ อันนี้เห็ดบ่ออกก็เป็นเป็นคันคานเมื่อยๆแล้วล่ะบัดนี้ ก็ได้อยู่หั้งบ่พากันได้หลายได้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย พอได้ไปป่นพอได้ไปอ๋อเอาเจาะเอาเจาะใส่น้ำอ๋อเอาเจาะเอาเจาะใส่น้ำ ห้อยเขาเจ้าเครือหาอีหยังมันคือจัง นี่จ้ะพี่น้องบรรยากาศเห็ดป่าเห็ด วัดป่าเขาน้อยจะเป็นประมาณนี้แล้วจ้ะเด้อนี่ หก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 ต้นไม้หนาๆหญ้าป่าเพชร สูงสูง ป่าเพชรสูงสูง เห็ดก็จะเป็นประเภทเห็ด เห็ดหยังไงล่ะ เห็ดนาแหล่ เห็ดหน้าขาวเห็ดหน้ามุ่ม เป็นดอกเป็นดอกบ่ไข่งาม บ่คือเห็ดลำซี่ เห็ดลำซี่หมู่บ้านมันจะงาม เป็นเห็ดเผิงก็จะอันนี้ม้วนนี่จะบ่แม่นเห็ดเผิง นี่แหละจ้ะ มาอัปเดตป่าเห็ดให้ดูเนาะค่ะเนาะเบิ่งว่ามันเป็นสภาพใด มันหายากหรือหาง่ายปรากฏว่ามันก็หายากนะจ๊ะเพราะว่าป่ามันรก นี่แหละจ้ะบรรยากาศ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะหวัดดี